สวัสดีครับ สมาชิก Subscribe ทุกๆท่านที่รับชมในช่อง Dew freestyle นะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูน้ำพริกหนุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ให้แม่ของผมนะครับ แกะพริกเพื่อที่จะมาตำนะครับ อันนี้คือพระเอกของเราเลยนะครับ พริก พริกหยวกนะครับ อันนี้ก็คือแม่คนที่สองของผมนะครับ ชื่อแม่มีนะฮะ อ่าเขาก็ชอบทำอาหารนะครับ แล้วก็ทำน้ำพริกอร่อยมากเลยนะครับ น้ำพริกหนุ่มเนี่ยเป็นอาหารหลักของทางเหนือเลยนะครับ ถ้ากินกับแคบหมูเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะ บอกไว้เลยนะครับ เรามาดูคุณแม่ทำน้ำพริกหนุ่มกันนะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะ ดูแบบยาวๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องแบบลอกเปลือกออกก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าอย่างที่บอกนะฮะ ก็คือเอาพริกนะครับ ไปเผา ไปไปเผาไฟนะครับ ไปไปผิงผิงไฟแล้วก็กระเทียมด้วยนะครับ แล้วก็ลอกเปลือกพริกออก ลอกเปลือกกระเทียมออกนะครับนำพริกกระเทียมที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยมาโขลกรวมกันนะครับ ให้ละเอียดนะฮะ เอามาโขกๆนะครับตำๆอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะครับ ตามคลิปเลย ก็คือนะ เอาพริกมาหั่นก่อน เพื่อที่จะนำไปโขลกนะครับ เรามาดูกรรมวิธีการทำกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ คลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ หลายๆคนยังไม่เคยทำก็ดูคลิปนี้ไปละกัน อันนี้ก็ถ่ายให้ดูกันสดๆเลยนะ จะได้เห็น จะได้ทำกันกินกันนะครับ แต่พริกเนี่ยที่สำคัญต้องเอาไปเผาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไม่เผาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่พริกหนุ่มใช่ไหม แต่ถ้าไปเผาไปเผาเนี่ยมันก็จะหอมนะครับ มีกลิ่นหอมอร่อยนะ ที่สำคัญนะครับ ใช้เตาถ่านจะอร่อยมากนะครับ ผมบอกเลย เตาแก๊สมันก็สู้เตาถ่านไม่ได้นะ ผมว่าเตาถ่านเนี่ยอร่อยนะครับ อันนี้ก็คือปลาหมอนั่นเองครับ ปลาหมอกินกับน้ำพริกมันจะได้อร่อยเข้ากันใช่ไหม และนี่ก็คือที่ต้มน้ำไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาผักไปลวก ผักเนี่ยเก็บมาจากสวนผมเองนะฮะ ที่ปลูกไว้นะครับ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย เนี่ยเอาผักใส่นะครับ ต้มสุกก่อนกินทุกครั้งนะครับ กินสดไม่อร่อยต้องลวก กินน้ำพริกต้องลวกผักจะอร่อยนะครับ แล้วก็เอาลงเลยนะฮะ ความร้อนกำลังดีเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะ เอามาลงมะละใส่เข้าไปนะ เนี่ยผักกระจงกระเจี๊ยบปลูกไว้ทั้งนั้นนะครับ ปลอดสารพิษ แล้วก็มีมะระด้วยนะครับ ที่เก็บมา แล้วก็ดอกแคเนี่ยเยอะมาก ออกหลายรอบแล้วนะครับ ดอกแค อันนี้ก็เป็นยานะครับ เป็นยาระบาย แคก็มีประโยชน์มากนะครับ กระเจี๊ยบก็มีประโยชน์นะ กวางตุ้งก็มีประโยชน์ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ ถ้าเราเอามาต้มแล้วเรากินกับน้ำพริกนะครับ ของพวกนี้กินได้ตลอดนะครับ กินไม่เบื่อ แต่น้ำพริกก็ต้องอร่อยด้วยนะครับ แต่เผอิญผมเป็นคนโชคดีนะครับ ที่มีแม่ตำน้ำพริกอร่อยนะ สุดยอดแล้วนะครับ ที่มีเนี่ยตำน้ำพริกอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกับปลาหมอแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวมาดูการตำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นจังได อันนี้ก็เริ่มตำแล้วนะครับ เราก็ต้องตำให้แหลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงส่วนผสมแล้วกันนะฮะ ก็มีกระเทียมหอมแดง มาเผาให้เกรียมนะครับ พักไว้ให้เย็นๆ แล้วปอกเปลือกพริกกระเทียมออก นำพริกกระเทียมที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วมาโขลกรวมกันนะครับ ให้ละเอียด เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ย ให้ลองชิมดูนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาล มะนาว น้ำปลา ลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันและชิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชิมแล้วยังไม่รู้สึกว่ารสชาติยังไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็สามารถเพิ่มรสชาติได้นะครับ เราก็ให้เติมพวกน้ำปลามะนาวอะไรเงี้ย คือเติมตามใจชอบเลยนะครับ ให้รสชาติเอาที่เราสบายใจแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ แต่เผอิญนะครับเยมีเนี่ยเขาเป็นคนมีฝีมือนะ เขาไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เขาเติมรอบเดียวจบนะครับ เขาทำจนชินแล้ว เขามีฝีมือทางด้านการทำน้ำพริกนะครับ ก็เลยออกมาอร่อยแน่นอนครับ ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปกติทางบ้านก็ทำกินกันบ่อยนะครับ น้ำพริกนะ แต่จริงๆทางที่ดีเนี่ยควรกินกับแคบหมูจะอร่อยมากเลยนะครับ น้ำพริก น้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบหมูเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อแคบหมูมาไว้ก็กินกับผักไปก่อนแล้วกัน มันก็เข้ากันไปอีกแบบนะฮะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกหนุ่มสูตรคุณแม่มีนะครับผม อันนี้ก็คือเตาที่เราก่อถ่านไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการย่างหมูนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ เวลาย่างก็ไฟไม่ต้องแรงมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาย่างเนี่ยคือเราไม่ต้องเอาสุกมากมายนะครับ เอาให้มันออกมีเดียมมีเดียมหน่อย มันจะได้แบบนุ่มๆนะ กลับไปรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกดูกันใหม่ ครับ อันนี้คือปลาหมอนะครับ เราก็จะทำการกลับปลาหมอ ปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะ แล้วก็ เนื้อจะมันนะครับ ปลาหมอเนื้อมันอร่อยรสชาติดี แล้วที่สำคัญคือไม่คาวด้วยนะครับ ถ้าเราเอามาเผาไฟ รสชาติดีจริงๆนะครับ ปลาหมอเนี่ย สุดยอด และนี่ก็คือหน้าตาอาหารนะครับ ก็จะมี ดอกแครนะครับ ผักขี้หูด น้ำพริก เปิดมาปุ๊บ น้ำพริกกะปินะครับ เราไม่มีปลาทูเนาะ เรากินกับปลาหมอไปก่อนแล้วกัน น้ำพริกหนุ่มนะครับ ที่เสร็จไปเมื่อเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ หมูปิ้งนะครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลย ตักน้ำพริกหนุ่มนะครับ แล้วก็ หมูนะครับ นะฮะ ตักอีกรอบนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกิน ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ